สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะ คิว Confirm นะรถมือสองรถสวย pcccar ราชพฤกษ์จังหวัดนนทบุรีนะวันนี้มาอยู่กับรถตัวนี้อีกแล้วเป็นเก๋งไซส์ใหญ่นะครับแต่ว่าราคาหายจากป้ายแดงไปถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับถ้าใครหานะรถใช้งานนะเป็นรถเอาไปขับแก๊ปก็ได้นะครับผมเพราะว่าคันนี้ปีใหม่เลยปีสิบเก้านี่ขับแก๊ปได้สบายมากเพราะรถยังปีใหม่อยู่สามารถเอาไปจดกันได้เลยนะหรือจะขับโบ หรือจะเอาไปวิ่งงานวิ่งอะไรรับสนามบินก็ได้นะครับเป็นคันนี้เลยนะ Toyota Altis นะครับ หนึ่งจุดหก G นะตัวนี้เป็นปีสิบเก้ากันเลยนะครับได้หน้า Minor Change สวยๆอย่างนี้แล้วนะกระจังหน้าได้โครเมียมตาโตโยต้าอย่างนี้แล้วไฟใสๆอย่างนี้เลยไม่มีหมองอย่างแน่นอนเลยนะครับเพราะรถของเราใหม่มากๆนะครับได้สีบรอนซ์เงินอย่างนี้เลยดูแลรักษาได้ง่ายมากนะครับผมยางนี่ได้ยางปียี่สิบดอกยังลึกๆอยู่เลยขอบสิบหกอย่างนี้เลยนะครับแม็กโตโยต้า two-tone ด้วยนะตัวนี้ได้ two-tone สวยๆเลยนะฮะนี่เดี๋ยวเราพามาดูข้างๆบ้างตัวนี้เป็นแบบที่เปิดแบบ keyless ใช้มือสัมผัสได้นะเปิดรถได้ง่ายเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปดูโครงสร้างกันบ้างนะว่าใหม่แค่ไหนนะครับผมบอกเลยนะคันนี้เม็ดอาร์คยังเต็งๆตึงๆกลมๆมันอยู่เลยนี่รูรูกลมเรียงตัวสวยงามนี้นะถ้าเกิดมีการชนหนักนะมีการทำสีมานะรูกลมๆนี้มันจะหายไปนะครับอันนี้รถชนหนักอย่างแน่นอนแผ่นเพจยังอยู่ครบนะครับตึงๆอย่างนี้เลยอย่างที่บอกปีสิบเก้าดูจากแผ่นเพจได้เลยนะน็อตประตูไม่มีการแกะการถอดอย่างแน่นอนนะครับสภาพดีมากนะคันนี้นะครับผม นี่ไปดูโครงสร้างข้างหลังกันบ้างนะครับแกะให้ดูกันเลยนะนี่แกะลึกๆเลยเรียงรูกลมสวยงามนี้รับประกันเลยไม่มีชนหนักนะถ้าแอร์แบ็กยังอยู่ครบนะถ้าชนหนักเนี่ยแอร์แบ็กต้องทำงานเรียบร้อยแล้วแล้วตรงนี้ต้องรูหายเพราะมีการทำสีมาอย่างแน่นอนนะครับมาดูด้านท้ายกันบ้างนะไฟท้ายให้อารมณ์โฉบเฉี่ยวอย่างนี้เลยสไตล์ออติสเลยเพราะตัวนี้เป็นตัว minor change แล้วนะครับผมสวยๆอย่างนี้เลยนะครับผมตา Corolla Altis นี่ยังอยู่ครบนะได้ตัว หนึ่งจุดหก G เรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวเปิดท้ายให้ดูนะครับเดี๋ยวรอสักครู่เดียวเลย บอกเลยคันนี้ใหม่มากๆถ้าใครหารถไปใช้นะครับขับแก๊ปทำอาชีพนะเพราะปีใหม่สามารถจดได้เลยใช้ได้อีกหลายปีเลยนะครับผม นี่เลยนะครับผมนี่ ดูครับที่เก็บของก็กว้างนี่ใส่อะไรเขาเรียกนะสัมภาระได้นะผู้โดยสารสนามบินอะไรถ้าเกิดได้ไปรับผู้โดยสารที่สนามบินเอาไปใช้งานยางอะไหล่มีครบนะครับอ่าแม่ลงแม่แรงมีครบนะครับนี่ mark จากโรงงานเดิมๆเลยนะครับอันนี้ mark จากโรงงานเราจะเป็นสีโตเกียวอย่างนี้เลยนะครับผมสวยๆอย่างนี้เลยนี่เม็ดองเม็ดอาร์คยังอยู่ครบนะบอกเลยคันนี้ไม่มีชนท้ายอย่างแน่นอนนะครับผมดูอีกฝั่งกันบ้างนะครับผม สภาพดีมากนะคันนี้พอได้ปีสิบเก้าด้วยนะครับนี่แกะให้ดูกันเลยแล้วราคาไม่แรงเลยนะคันนี้ผ่อนอยู่ เจ็ดแปดพัน เท่านั้นนะออกฟรีดาวน์ด้วยเลยนี่รูยังคมอย่างนี้เลยน็อตไม่มีการแกะการถอดนะครับ นะครับตัวนี้นี่ที่บอกไปเป็น keyless เห็นป่ะมีสัญลักษณ์ตรงนี้เลยนะเป็น keyless นะครับเปิดรถใช้แค่มือสัมผัสก็เปิดรถได้ง่ายเลยตัวนี้เปิดผ่านกุญแจก็ได้นะครับผม แกะให้ดูโครงสร้างกันทุกด้านเลยอันนี้ถือว่าเหนียวมากเห็นไหมรูยังกลมลึกๆอย่างนี้นะไม่มีชนหนักอย่างแน่นอนในนี้รับประกันให้เลยนะครับเพราะที่นี่ไม่รับรถชนหนักอย่างแน่นอนนะมีช่างครับทำงานมากว่าสิบปีคัดรถทุกคันนะครับคัดแบบว่าสภาพดีๆส่งถึงมือท่านเลยนะเดี๋ยวต่อไปไปดูภายในตัวรถกันว่าใหม่แค่ไหนนะครับแล้วก็ไปอยู่ภายในตัวรถของเจ้า Altis คันนี้แล้วนะตัวนี้ที่บอกไปนะครับเป็นปีสิบเก้านะตัว หนึ่งจุด หก G เลยค่อนข้างกว้างสไตล์ Altis เป็นเก๋งไซส์ใหญ่นะครับคันนี้ได้เบาะหนังสีครีมเรียบร้อยทั้งคันนะไม่มีรอยขาดอย่างแน่นอนคอนโซลก็เป็นหนังครับตัดกับสีดำสวยๆอย่างนี้เลยนะมีที่เก็บของให้กว้างพอสมควรเลยนะใส่ของได้เลยนะอันนี้นะครับดูคอนโซลหน้ารถกันบ้างนะคะตัวนี้มีนาฬิกาบอกเวลาตรงนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะไฟพามาอยู่ตรงนี้กดใช้งานได้ปกตินะครับมีจอให้แล้วนี่จอเดิมๆจากโรงงานเลยติดมากับตัวรถเลยไม่มีการเปลี่ยนอย่างแน่นอนโหมดนะครับมีโหมด เอ ยู เอ็กซ์ คือเป็นเสียบ เอ ยู เอ็กซ์ ได้มีโหมด ยู เอส บี ให้มี เอส เอ็ม นะครับเชื่อมฟังเพลงได้ปกติเลยนี่ใช้งานได้ด้วยนะครับนี่เพิ่มเสียงลดเสียงแล้วก็กดตรงนี้เราตั้งช่องไว้ตรงนี้ได้นะครับเราก็เปลี่ยนตรงนี้ได้เลยนี่เดี๋ยวรอมันหายก่อนเห็นปะ ตั้งคลื่นไว้เราจะตั้งคลื่นไหน เอฟ เอ็ม โหมดก็เปลี่ยนได้ครับมีโหมดให้หมดเลยนะครับนี่ใช้งานสะดวกครับมันมีจอแสดงผลให้หมดเลยนะครับผมเดี๋ยวย่าปิดก่อนนะและนี่มีตัวแอร์เป็นแบบ manual มีตาสัญลักษณ์บอกนะครับเราปรับใช้งานได้ง่ายใครเพิ่งหัดขับรถใหม่เนี่ยก็ใช้งานได้ง่ายครับมีบอกเลยนะอันนี้จะแบบว่าปรับเป็นส่องด้านหน้าส่องรองเท้าด้วยส่องเข้าหน้าด้วยนี่เป็นแอร์นะครับเป็นแรงลมแอร์นะหรือจะเปิดให้มันหมุนเวียนตรงนี้อะไรอย่างนี้ไล่ฝ้าหน้าฝ้าหลังมีโหมดปรับความเย็นได้ตรงนี้นะครับผมมี power outlet ให้เรียบร้อยนะชาร์จแบตโทรศัพท์ได้หรือจะจุดบุหรี่ก็ได้นะครับผมเกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับเป็นเกียร์ ซี วี ที เรียบร้อยเกียร์ ซี วี ที จะเป็นเกียร์ที่ดีมากเข้านุ่มลึกมากๆนะครับมีบวกลบให้เพิ่มอาการแบบว่าการขับรถให้มันขึ้นเร่งแซงอะไรเงี้ยท่านใดออกต่างจังหวัดไกลๆใช้บวกลบเร่งแซงรถบรรทุกอะไรได้สะดวกสบายมากๆเลยคันนี้นะเป็นรถครบคันอีกคันหนึ่งเพราะว่าข้างหลังก็นั่งสบายมากนะครับสไตล์ตัวนี้ระบบความปลอดภัยให้มาแล้วแอร์แบ็กเจ็ดลูกนี่ครับติดที่เสาเลยนะตรงกลางแล้วก็ข้างหลังนะแล้วก็ตรงข้างหน้ามีให้เจ็ดลูกเลยกันเต็มๆมีระบบการลื่นไถลให้นะครับมีโหมด eco อีกประหยัดพลังงานก็เท่ากับว่าเราประหยัดน้ำมันในการขับขี่เข้าไปอีกถ้าใช้ในตัวเมืองนะครับในเมืองในเมืองรถติดๆเนี้ยกดโหมด eco ได้พลังงานก็ลดลงเพื่อเราประหยัดน้ำมันเข้าไปอีกก็เป็นรถประหยัดอีกคันหนึ่งเลยเพราะว่ารถออติสเนี่ยเราจะดูแลรักษาง่ายนะซ่อมถูกอะไรหาง่ายศูนย์บริการเยอะนะครับผมก็คือเอาง่ายไปขับรถไปต่างจังหวัดมีอาการเสียอะไรเงี้ยเราซ่อมได้เลยนะตามศูนย์หรือเข้าที่ช่างก็ได้เพราะว่าเราเป็นรถซ่อมง่ายคันและอะไรหาง่ายครับซ่อมไม่ยากเลยถ่ายน้ำมันเครื่องถูกอีกด้วยครับคันนี้นะเดี๋ยวมาดูกันต่อ ที่เก็บของเนี่ยมีที่เก็บแก้วน้ำให้เรียบร้อยแล้วนะครับที่เก็บของนี่เป็นไงใหญ่เลยเก็บให้ดูเลยนะครับมีแบ่งสองโซนด้วยนะครับสองชั้นนี่เราเปิดข้างบนได้นะเห็นป่ะมันก็จะมีวางเหรียญอะไรอย่างนี้ได้ ระบบไฟใช้งานได้ปกตินี่คนใช้เก่านี่ค่อนข้างดูแลรถนะอันนี้ยังไม่ได้แกะถุงออกเลยนะครับผมพวงมาลัยนี่เป็นหุ้มหนังเรียบร้อยแล้วมี multifunction ให้เรียบร้อยครับโหมด multifunction เรียบร้อยนะจอก็มีแสดงตรงนี้นะครับตัวนี้ไมล์แค่แสนต้นๆเท่านั้นนะแต่บอกเลยรถคันนี้นะดูใน book ได้ดูแลดีมากถ่ายน้ำมันเครื่องทุกหมื่นโลนะไม่ต้องห่วงเลยนะครับผมตัวนี้ได้ push start เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกระจกพับข้างตัวนี้นะอ่ะกระจกนี้ก่อนกระจกตัวนี้เป็นออโต้ให้เรียบร้อยกระจกพับข้างตัวนี้ก็ให้แบบออโต้เรียบร้อยนะพับไฟฟ้าอย่างนี้เลยนะครับใช้งานได้ง่ายเลย ถ้าใครหานะรถใช้งานนะครับนั่งหลังสบายๆกว้างๆนะครับหรือที่อย่างที่บอกไปเอาไปขับแก๊สขับสนามบินใช้ทำมาหากินได้อีกนะเพราะรถเนี่ยจดปีสิบเก้าปีใหม่เอาไปทำอาชีพได้อีกเลยเดี๋ยวไปดูห้องผู้โดยสารกันบ้างนั่งสบายแค่ไหนนะครับเราก็มาอยู่ที่นั่งของผู้โดยสารเรียบร้อยแล้วนะก็ค่อนข้างนั่งสบายอย่างผมเนี่ยสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองใช่ป่ะหัวยังไม่ติดเลยนะครับดูเข่าดิค่อนข้างกว้างเลยจากเบาะด้านหน้านะก็คือท่านใดมีสูงอายุใช่ไหมครับขาแบบว่าไม่ค่อยดีหรือแบบว่าปวดขาอย่างเงี้ยคันนี้ผมแนะนำเอาไปใช้ได้เพราะว่านั่งสะดวกสบายมากค่อนข้างกว้างเลยผอมๆนี่นั่งได้ถึง สามสี่ คนเลยนะครับนี่เรียงกันอย่างนี้เลยได้เบาะหนังเบาะนี่นุ่มมากๆนะครับนี่เดี๋ยวเอียงตัวให้ดูเลยเอียงได้สุดนี่ปล่อยขาได้สุดอย่างนี้เลยก็บอกเลยเป็นรถเก๋งไซส์ใหญ่ที่ราคาไม่แรงเพราะคันนี้นะครับราคาอยู่ สี่แสน กลางๆเท่านั้นป้ายแดงนี่ต้องมี แปดเก้า แสนอย่างแน่นอนนะครับผมนี่มีที่ชาร์จแบตให้อีกแล้วอีกด้วยนะครับตรงนี้ข้างหลังไม่ต้องแย่งคนข้างหน้านะครับใช้งานได้แบ่งเลยสองฝั่งเนี่ยใช้งานได้หมดเลยนะไฟด้านด้านกลางนะก็ใช้งานได้ปกตินะครับเปิดปิดไฟได้นะครับคันนี้บอกเลยสภาพสมบูรณ์มากอย่างที่บอกมีแอร์แบ็กข้างหลังให้อย่างนี้เสาหลังเสาหน้าเสากลางก็เป็นรถความปลอดภัยให้อีกคันนึงอ่ะได้ตั้งแอร์แบ็กเจ็ดลูกได้ push start ด้วยถ้าไม่เอาคันนี้ไม่รู้เอาคันไหนแล้วเป็นรถอเนกประสงค์อีกคันเลยเดี๋ยวไปดูตัวเครื่องยนต์และโปรโมชั่นกันบ้างนะครับแล้วก็มาอยู่ในส่วนของเครื่องยนต์ของเจ้า Altis นะครับ หนึ่งจุดหก G ปี สองพันสิบเก้า นะ เครื่องยนต์ยังนิ่งเงียบอย่างนี้เลย เป็น Dual วี วี ที ไอ นะ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี นะ อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับ แปด กิโลลิตรต่อ ร้อย กิโลเมตรเลยนะ คันนี้บอกเลยประหยัดมากๆนะ อย่างที่บอกตัวนี้หาอะไหล่ง่าย แล้วก็ถ่ายน้ำมันเครื่องถูกมากๆ เรามาดูโครงสร้างกันเลยนะ โครงสร้างดูจากคานเลยนะ สาม อาร์ นี่ยังอยู่ครบเลยนะครับสองฝั่งเลยสองฝั่งตัวนั้นก็จะเป็น สาม แอล อีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นคานเดิมๆเลยนะครับ ไม่มีการชนหนักอย่างแน่นอนนะครับผมและนี่มาดูน็อตฝากระโปรงไม่มีการแกะการถอดฝาโตโยต้ายังเป็นฝาเดิมเลยมีโลโก้โตโยต้าอย่างนี้แผ่นกรองความร้อนกันความร้อนนี่ยังไม่มีการฉีกขาดนะเม็ดอาร์คครับตอนตื้นเนี่ยยังรูยังกลมคมกริบแน่นอนเพราะว่ากระโปรงนี้ไม่มีการชนหนักการเคาะอย่างแน่นอนเพราะที่นี่ครับรับประกันเลยนะไม่มีรถชนหนักไม่มีรถจมน้ำไมล์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผมแล้วบอกเลยนะราคาป้ายแดงคันนี้อยู่ เก้าแสน เกือบ เก้าแสน กว่าเราไม่ขายเราขายอยู่ที่ สี่แสน กลางๆเท่านั้นนะถ้าใครสนใจนะ Toyota Altis ตัวนี้นะปีสิบเก้าด้วยนะครับผมแล้วบอกเลยเดี๋ยวจัดโปรเลยนะจัดโปรไปเลยถ้าใครสนใจเจ้าตัวนี้นะมาจากคลิปนี้นะ ออกรถศูนย์บาทขับฟรีไปเลยหนึ่งร้อยยี่สิบวันนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวมีส่วนลดพิเศษให้ถ้ามาจากคลิปนี้หรือท่านใดนะที่อยู่ต่างจังหวัดอยากได้รถ Altis ขับสักคันหนึ่งนะอยู่ไกลนะไม่มีเวลามาเซ็นที่เต็นท์ใช่ไหมครับผมมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านเลยโทรนัดกันได้เลยแล้วถ้าไม่อยากมาเอารถอีกเรามีบริการส่งรถฟรีให้อีกหรืออยู่แถวนี้อยู่แล้วแถวนนทบุรีนะครับอยากมาลองขับมาขับได้ที่ pcccar ราชพฤกษ์นะใครมาไม่ถูกทักไลน์มาเดี๋ยวส่ง จี พี เอส ให้นะครับผมถ้าใครสนใจต้องรีบมานะผมบอกเลยเป็นรถที่ออกเร็วกำลังฮิตกันเลยนะครับเพราะ Toyota Altis เนี่ยขายดีมากๆนะที่เต็นท์เรา เดือนนี้เราปล่อยไปแล้วสิบกว่าคันนะครับผมถ้าใครสนใจนะรีบมาจับมาจองกันเลยนะแล้วสำหรับวันนี้นะถ้าใครชอบคลิปนี้นะชอบในตัวรถ Altis หรือราคาประมาณนี้นะฝากหนึ่งกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปหรืออยากให้รีวิวรถคันไหนเม้นต์มาใต้คอมเมนต์นะครับเดี๋ยวทำให้นะครับผมบอกเลยรถที่เรามีเยอะมากนะไม่ใช่ว่าจะมี Altis เนี่ยมีหลายรุ่นหลายยี่ห้อเลยมี สองถึงสามร้อย คันมาเลือกสรรกันได้เลยเดี๋ยวดูโปรเด็ดๆให้นะสำหรับวันนี้ขออนุญาตขอตัวไปก่อนขอบคุณมากครับ